หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
หมดแล้ว
ขายจ้า ขายจ้า วันนี้เรามาขายโดนัทและก็แฮมเบอร์เกอร์เลยจ้า
ฮะ มีแฮมเบอร์เกอร์ด้วย ไป
เลขเข้ามาจ้าเลขเข้ามา
ซื้อดีกว่า
มาซื้ออะไรจ้า
ซื้อแฮมเบอร์เกอร์
อะไร
ซื้อแฮมเบอร์เกอร์
อยากกินแฮมเบอร์เกอร์เหรอจ๊ะ อันไหนอะคะ
อันนี้
แฮมเบอร์เกอร์อันนี้เหรอคะ
ใช่
แฮมเบอร์เกอร์อันนี้แพงนะ ลูกค้า จ้องตาเป็นมันเลยนะ อันนี้แพง อันนี้500 บาทมีเงินหรือเปล่า อันนี้100 บาทไม่พอ อ๋อ500 บาทพอดีเลย ไปได้ อ๋อ ยังไม่ได้เอาแฮมเบอร์เกอร์ไปเหรอ นี่ก่อนจะดูอันเนี้ยเรามาดูแฮมเบอร์เกอร์ก่อนว่าเขามีส่วนประกอบเป็นยังไงบ้าง ชั้นแรกก็เป็นอะไร ขนมปังปิดก่อน แล้วก็มี มะเขือเทศ
อยากลองทำอ่ะ
ก็มีหัวหอม ก็มีเนื้อ ก็มีชีส ก่อนที่จะกินแฮมเบอร์เกอร์อันเนี้ย นอกจากมีเงินแล้วอ่ะ ก็ต้องทำภารกิจให้ผ่าน คือประกอบแฮมเบอร์เกอร์
โอ้โห
ทำแฮมเบอร์เกอร์จำลองเองก่อน
ได้แล้ว
ไม่ใช่ อันนี้มันโดนัท เสร็จแล้วขาดผักไป1อัน อันนี้ก็คือแฮมเบอร์เกอร์ที่น้องไบร์ทอยากกินใช่ไหมแบบนี้เลยใช่ไหมเรียงชั้นแบบนี้เลยใช่ไหม ทำภารกิจผ่านแล้ว แล้วก็มากินแฮมเบอร์เกอร์นี้กันไหมมาดูซิว่ามันจะอร่อยเหมือนของจริงไหม
แฮมเบอร์เกอร์
อันนี้เป็นแฮมเบอร์เกอร์
อยาก
gummy นะ ไม่ใช่แฮมเบอร์เกอร์ของจริงนะ มาแล
ว้าว
้ ว
เหมือนจริงมากๆเลยครับ
ว้าว
แฮมเบอร์เกอร์ทำจากเยลลี่โอ้
อยากกิน อยากกินแล้วว่า
โหทุกคนมีผัก มีขนมปัง มีมะเขือเทศ
มีสีน้ำตาลข้างในด้วยนะ
ดูสิ มีหมูไหม มีสีน้ำตาลไหม
นี่ หมูมี
โอ้ ว้าว
ว้าวอยากกินอ่ะ
น่ากินมากๆเลยทุกคน เอาครับ เอาครับ เรามากินกันเลย
หูนี่ไง
เป็นยังไงบ้าง
ความพิซซ่าเลยอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อย
หอมไหม มีอะไรบ้างอ่ะ คุณแม่ค้า
มีขนมปัง
มีเยลลี่แบร์ด้วย
มีเหรอมีเยลลี่แบร์เหรอ
มีเนื้อ
ใช่
มีเนื้อหมี
โอ้ยมีเนื้อหมีด้วยทุกคน
มันคือมะเขือเทศ
แฮมเบอร์เกอร์มีเยลลี่แบร์ด้วยหน่อยพอดูหน่อย ใช่เยลลี่แบร์ของจริงไหม โหนี่ทุกคนมีเยลลี่แบร์เป็น
มันคือมะเขือเทศ
สอดไส้อยู่ข้างในด้วย โอ้โห หลายไส้เลยอ่ะ โห
อืม อันนี้อร่อย
อร่อยไหม อันนี้เหมือนจำลองว่าเป็นหมู
รสอะไรโคล่า
ไม่กิฟแล้วเราจะกินแบบกินท่าพิซซ่าได้ไหม เอ้ยไม่ใช่ เรากินท่าแฮมเบอร์เกอร์ได้ไหม แบบยกมาทั้งดุ้นเนี่ย
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้เดี๋ยวมันจะหล่น
<laughs> ใช่ มันจะหล่น ต้องค่อยๆหยิบกินทีละชิ้น
โอ๊ย
เปิดขนมปังออกมา
ไม่อยากกินผัก
นี่ กินผัก กินผัก
ไม่ชอบกินผัก
มีทั้งหมดกี่อย่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่อย่างเนาะ มีขนมปัง หมู ผัก แล้วก็อันนี้มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
แต่เขาเรียงมาสวยดีนะ ดูสิทุกคน
ม้าอะไรกินได้
ฮะ ม้าอะไรกินได้ไหมกิฟ
ม้าน้ำ
ไม่ใช่ มะเขือเทศต่างหาก
ม้าม่วง
<laughs> อ๋อ มะม่วงก็กินได้
ม้าอะไรอยู่ในน้ำ
ม้าอะไรอยู่ในน้ำ
ม้าน้ำ
รู้ได้ไงอ่ะ ไม่น่าเชื่อไม่กิฟรู้ได้ไง เก่งจัง แล้วที่น้องไบร์ทท่องภาษาอังกฤษอ่ะ ไบร์ทท่องว่าไงไม่กิฟเดี๋ยวพ่อเอาหนังสือให้ ระหว่างที่เรากินแฮมเบอร์เกอร์กัน พ่อแบงค์มีคำศัพท์แบบคำศัพท์ของจอง เหมือนเป็นกรเลยนะ แต่เป็นภาษาอังกฤษ ให้เราได้จำ ให้เพื่อนๆได้จำด้วย สนุกสนุกเนาะ ไม่เครียด นะ ไม่กิฟเริ่มเลย
หนึ่ง
วัน
มัน
อิ
ซิด
นั่ง
ยัง
สาว
หนาว
โค
โอ
แก่
แต่
บัตร
คัด
ตัด
กัด
กัด กัด
บิด
บิด
วิด
วิดกับวิดกับ
ครับ
ครับช่วย
กล้วย
บานาน่า บานาน่า
แค่สองบรรทัดก่อน
ถ้าจำได้ก็เก่งอะเนาะ ไหนเมื่อกี้ลองท่องให้ฟังหนึ่งครั้งสิ
มี หนึ่งวันมันอิดซิดนั่งยังสาวหนาวโคโอแก่แต่บัดคัดตัดกัดบิดวิดกับครับถ้วยกล้วยบานาน่า
โอเค อร่อยไหม
เรียว
อร่อยไหมครับ อร่อยมากๆ อันนี้ก็เป็นขนมแฮมเบอร์เกอร์ที่ทำจาก gummy เมื่อกี้ซื้อมาจากเซเว่นเนาะ
ใช่
ราคาเท่าไหร่
จำไม่ได้
จำได้ไหมจำไม่ได้
มีฮอทดอก
ไม่เป็นไร มันมีขายที่เซเว่นเนาะ ถ้าน้องๆอยากลองกินก็ลองไป
มีอะไรอีกนะ มีอะไรอีกนะ
หาซื้อได้ที่เซเว่น
มีอะไรอีกด้วยนะที่มันเป็นแบบนี้
ก็แฮมเบอร์เกอร์ขนมปังฮอทดอก
ใช่ใช่
ใช่ มีสองแบบเลย งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจ ให้ช่องน้องบิงน้องไบร์ทด้วยนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย